การเคลื่อนที่ของแผ่นเปลือกโลก คือแผ่นเปลือกโลกแบ่งออกเป็นแผ่นขนาดใหญ่ที่ลอยอยู่บนชั้นแมนเทิลหรือแมนเทิลซึ่งเป็นชั้นที่ร้อนและหนืด ภูเขาไฟส่วนใหญ่เกิดบริเวณรอยต่อของแผ่นเปลือกโลก เช่น เขตมุดตัว หรือ subduction zone เมื่อแผ่นเปลือกโลกหนึ่งมุดตัวลงใต้แผ่นอื่น ความร้อนและแรงดันทำให้หินละลาย กลายเป็นแมกมา เช่น ภูเขาไฟฟูจิในญี่ปุ่น รอยแยก หรือ Rift Zone แผ่นเปลือกโลกแยกออกจากกัน ทำให้แมกมาจากชั้นแมนเทิลไหลขึ้นมา เช่น ภูเขาไฟในไอซ์แลนด์ จุดร้อน หรือ Hotspot บริเวณที่มีความร้อนสูง ผิดปกติในชั้นแมนเทิล แมกมาเจาะผ่านเปลือกโลกขึ้นมา เช่น หมู่เกาะฮาวาย การก่อตัวของแมกมา แมกมาเกิดจากการหลอมละลายของหินในชั้นแมนเทิลหรือเปลือกโลก เนื่องจากความร้อนจากภายในโลก หรือจากการเสียดสีของแผ่นเปลือกโลก แรงดันลดลง เมื่อแผ่นเปลือกโลกแยกออก ความดันลดลง ทำให้หินละลายง่ายขึ้น น้ำและก๊าซช่วยลดจุดหลอมเหลวของหิน ทำให้เกิดแมกมา